สิทธิพัฒน์ เสนเนียมพรรคประชาธิปัตย์เขตสีเบอร์หนึ่งครับ อ้าวตะโกนเลย <laughs> ครับเร่งเร่งกลางนะเร่งกลางนะครับเร่งตายเร่งได้แต่เร่งช้านะครับเลยขออนุญาตเร่งกลางนะครับ ครับผมภูสิทธิพัฒน์ เสนเนียมครับวันนี้ก็ดีใจครับที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน กล้าหาญอย่างยิ่งที่ออกมาครับ รอบๆไหนเข้าได้ยินรอบๆเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยมาจอยกันหน่อย รอบๆนั่งอยู่เข้ามาหน่อยหรือใครที่ได้ยินเสียงแอบซุ่มแอบเสียงอยู่ เข้ามาได้เลยครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับป้าไม้ ครับ เอา ได้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับอีกนิดคอฮักแล้วครับ ไว้แล้วนะเมื่อกี้นะ เบี้ยไม่ได้แล้วนั่น เรียนนะครับ ครับวันนี้ผมภูสิทธิพัฒน์ เสนเนียมที่จะมาปราศัยสองเวทีทุกวันช่วงนี้เนื่องจากมันไม่ทัน ก็เลยต้องใช้เวลาสองเวทีบริหารที่มากันวันนี้ถึงแม้ว่าผมจะมาช้ากว่าเวลาไปค่อนข้างเยอะ ก็ขอบคุณครับ ที่ผมเข้ามาทำงานการเมืองครับรอบนี้ครับ เพราะคำว่าเขตสี่ของเรามีตัวเลือกใหม่ๆบ้างไหม วันนี้ท่านเห็นใช่ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ เผด็จการรัฐสภาครับที่ใช้เงินซื้อเสียงเข้าไปเอื้ออำนาจให้กับตัวเองออกกฎหมายเพื่อช่วยพวกพ้องครับ วันนี้ครับประเทศไทยเรามาถึงจุดที่แย่ลงกว่าเดิมครับและเดินถอยหลังลงมาอีกหนึ่งก้าวครับ นั่นคือเผด็จการรูปแบบใหม่เป็นเผด็จการจากเงินทุนสีเทาที่เข้ามายึดรัฐสภาไทย นั่นแหละครับเป็นปัญหาที่แย่ที่สุดเลย แล้วท่านทราบไหมครับนักการเมืองเหล่านี้เมื่อซื้อเสียงเข้าไปแล้วทำอะไรต่อ เขาจะเอาตำแหน่งของเขาเนี่ยแหละครับ ไปปกปิดความผิดครับ ท่านจะเห็นภาพที่เรียกว่าสสนั่งหัวโต๊ะ แล้วนักการเมืองสีเทาคนนั้นแหละครับนั่งอยู่ปุ๊บปึ้ง ลำข้างๆครับตำรวจโค้งคอคำนับ นี่แหละครับศักดิ์ศรีของตำรวจไทย แล้วคนไทยเราจะเห็นภาพนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตำรวจและเจ้าหน้าที่รัฐครับไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวสสเลยครับ ทุกคนต้องช่วยกันทำงานเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องครับ ข้าราชการคือ บุคคลที่อุทิศตัวเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องส่วนผู้แทนราษฎร คือผู้แทนขององค์ราษฎรต่างๆที่เลือก พวกท่านเข้ามานี่แหละครับ อ่ารถไข่นี่ ดังประจำ และนักการเมืองจะต้องมีจริยธรรม ที่สูงยิ่งกว่าชาวบ้านทั่วไปครับ หากว่าท่านทำผิด อยู่ในกระบวนการซักฟอก ตัวท่านเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าเงินของท่านมาจากไหน แต่เขาโทษทีครับเขาเขากล้าทำแต่เขาไม่เคยกล้ารับเลยครับ แล้วมันน่าอายที่สุดครับ ที่คนทั่วประเทศ ทั่วสงขลามองมาที่เขตสี่ ว่าคนเขตสี่เลือกคนเหล่านี้มาเป็นสสได้อย่างไร มันจึงเป็นคำถามครับกับใจผมว่าในฐานะ ลูกหลานคนเขตสี่ ลูกหลานอดีตสสสงขลาเขตสี่ อย่างวินัยเสนเนียม อยากจะกลับมาได้ไหมมาดึงกลับมาได้ไหม กู้ศักดิ์ศรีคนเขตสี่ มาได้ไหม มันเป็นคำถามของผมครับ อยู่ในหัวตลอดตลอดตลอด ที่ผ่านมาครับผมขับเคลื่อนในภาคของท้องถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา หากว่ารอบบ้านผมมีปัญหาส่วนไหน ผมจะทำหนังสือยื่นไปทันทีครับ ว่ามันกำลังมีปัญหาตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆโดยที่ผมไม่ต้องมีตำแหน่งใดๆเลยครับ เพราะเราเห็นว่าปัญหาเหล่านี้มันควรเป็นเรื่องที่ข้าราชการไม่ต้องรอชาวบ้านด้วยซ้ำ แจ้งได้ทันทีรู้เรื่องทันทีไฟถนนมืดบอดมองไม่เห็น ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ท่อน้ำอุดตัน ท่านควรจะมาจัดการเรื่องเหล่านี้บรรเทาปัญหาให้กับประชาชน และผมไม่ต้องรอสสครับ แต่นั่นแหละครับ ผมเห็นแล้วครับว่าหลายเรื่อง ด้วยกำลังของชาวบ้านทั่วไป คนคนหนึ่งเนี่ยแหละครับ มันเสียงไม่ดังพอ ท้องถิ่นไม่ได้รับฟังเราไม่ได้เปิดโอกาสให้กับเราเลย และเมื่อคำว่าสสพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ผมชื่นชอบตั้งแต่เด็กๆนี่แหละครับ เพียงแต่อุดมการณ์มันเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้ ผมเลยเฟดตัวออกมา วันนี้ครับเมื่อคุณอภิสิทธิ์กลับเข้ามาและด้วยแคมเปญนี้แหละครับสสที่ดีคุณเองก็เป็นได้ ผมเลยตั้งใจครับ ว่าผมอยากจะเป็นสสที่ดีคุณเองก็เลือกได้นะ อย่างภูสิทธิพัฒน์เสนเนียมคนนี้แหละครับ ที่ตั้งใจเข้ามาทำการเมืองโดยไม่ได้หวังเลยครับ ว่าเราจะได้อะไรคืนมา หวังว่าสักครั้งหนึ่งทำตามความฝันเราเป็นสสที่ดีให้ได้อย่าง คนที่เขาเคยเป็น ไม่ได้หวังว่าจะมาเอาเปอร์เซ็นต์ ผมรวยอยู่แล้วครับพอตัวแต่ไม่ได้รวยมากนะ ผมไม่หวังหรอกครับจะมาเอาเงินผิดกฎหมายเรามองตาไปยังคุณป้าต่างๆคุณยายต่างๆในท้องตลาด เราเห็นสีหน้าเขาไหมครับ การที่เขาจะเลือกเราเขาคาดหวังกับเราขนาดไหน ว่าเราเขาถ้าหากว่าเขาเลือกเรา คุณภาพชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไร มองไปอีกสิบปีข้างหน้าลูกหลานเขาจะเป็นอย่างไร ผมคิดคำนี้เสมอครับ ผมจึงตัดสินใจเข้ามาเป็นสสครับ เพื่อให้ชาวบ้านได้เป็นตัวเลือกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตทำเพื่อชาวบ้านดู ผมยอมทิ้งเงินทิ้งการทำธุรกิจของผมออกมาครับ เพื่อจะมาลองทำดูว่าเราทำเต็มที่อย่างสสที่ดีที่เราคิดในหัวเนี่ย ว่านักการเมืองที่ดีมันควรจะเป็นยังไง ผมคิดแค่นั้นเลยแล้วผมก็ก้าวเข้าไปที่พรรคครับเพราะเขาเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลอง และเขาจะตรวจสอบหมดครับ ว่าที่มาของเงินเราเป็นอย่างไร ประวัติเราเป็นอย่างไรคุณสมบัติเราเพียงพอหรือเปล่า วันนี้เพื่อได้โอกาสครับ ผมจึงตั้งใจครับจะทำให้เต็มที่ ว่าถ้าหากว่าได้รับเลือก สักครั้งในชีวิตสี่ปีนี้เราจะทิ้งชีวิตเราไปเลย แล้วมาทุ่มอยู่กับพื้นที่ว่า พื้นที่สสที่สสหลายท่านชาวบ้านนะครับคิดว่ายังไงสสต้องไปงานบวชงานแต่งงานศพ ไปถึงทุกงานนั่นแหละคือสสที่ดีแล้ว ไม่ใช่ครับ